สวัสดีครับ วันนี้ครูนุนพาเพลินนะครับ จะพาไปเก็บผักขี้เขียดนะครับ วันนี้เราจะไปหาผักขี้เขียดผักขี้ขมครับ
น้องอินไปบ่
เอาไปถ่ายไปแกงใส่กับ กุ้งแห้งเนาะครับเนาะ เขาไปกินเขียดเพราะว่าข้านไปไต่ครับเขียดหน่อยข้านใส่ขี้ครับเห็นบ่น้องอิน
แม่
เอา วันนี้เราจะได้อะไรครับ ไปดูกันครับทุ่งนาเขาเจ้าไถนาแล้วอาจจะไม่ได้เอ้าตามมาเลย เราจะไปเก็บผักขี้เขียด ผักขี้ขมดอกยังไงครับเอาเบิ่ง ผม
เจอแล้วนะคะผัก
สวัสดีครับต่อไปนะครับ หลังจากเรามาเดินมาหาครับข่าวร้าย ก็คือ ให้ที่เขาเคยหาครับเขาเจ้าไถแล้วก็ยอดเขาเรียบร้อยครับ แต่นี่เขามาหาอีกไฮหนึ่งครับ ซึ่งไฮนี่เขาบ่เคยมาหาเทีย พ่อมาพอครับเขามีประเด็น ศึกษาครับ ประเด็นศึกษาคือว่ามันมีผักสองชนิดคือกันครับ เห็นป่ะครับ ถ้าเราแยกไม่ออกมันก็จะแยกไม่ออกนะครับ สังเกตเขาจับขึ้นมาแล้ว นี่คือเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบนึงเป็นแบบนี้ครับ ขอสังเกตครับ กันผักขี้เขียด ผักขี้เขียดมันสิขมมันบานนะสิซิมเบิ่ง เขายำไปมันสิบานแล้วก็ขมนิดนึง นะครับ แต่ว่าผักขี้ขมเนี่ยครับกินได้ที่กัน แต่ว่ามันสิขมครับขมอยู่เลย มันสิขมแบบ ขมใจว่าอ่ะ ขอสังเกตครับขันคนบ่อันนี้ดี เบิ่งดอกมันครับ ใบมันจะคล้ายกันเลยครับ ทุกอย่างคือกันเบิด แม่นบ่
ลำต้นสีใบเหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ แต่มันต่างกับซอดอกครับ เห็นบ่ดอกมันนี่ครับ ดอกมัน ผักขี้ขมนี่มันสิซอดอกยาวๆครับ มันสิมีการดอก
เดี๋ยวโฟกัส
เนาะ มันสิมีการดอกจังซี่
อืม
ผักขี้เขียดสิบ่มีการดอกครับ มันสิติดอยู่สิดอกมันสิติดกับก้านมันเลยครับเนี่ย
อ๋อ
ดอกติดกับลำนะครับเนาะอันนี้คือ
เลย
ข้อสังเกตครับ สำหรับผู้บ่เคยกินผักขี้เขียดก็ มันเป็นแนวผักขี้เขียดแต่ซีก็บ่เป็นกินแล้วนะครับเนาะ ขี้ก็ต้องขมนิดนึงนะครับ
อีกชื่อหนึ่งผักให้ไก่
ซีนึงผักให้ไก่ครับเอาเฮากินผักขี้ขมไปบ่เอาอันนี้ แล้วเก็บผักขี้เขียดครับมาให้เบิ่งบ่นี่ต้นผักขี้เขียดนี่ นี่ครับมันจะเป็นด่างสีครับนี่มันจะเป็นด่างสีครับ จะเป็นด่างสีเนาะเออด่างอันนี้ก็บ่ถือว่าด่างใหญ่ครับ แล้วก็ อาจจะแก่แน่บ่แก่แน่ก็ช่างมันเนาะเฮาก็ลวกเอาครับ ก็ถ้าบ่ได้มีดมาก็ถ้ามีดมาเฮาแทงจั่วตัดหางมันไป แต่ถ้าลวกเอาครับนี่ลวกออกเห็นไหมครับหางยาวๆครับ ยาวๆหางมันเอาไปให้ไปล้างดีๆครับ เอาไปใส่ตู้เย็นไว้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็บ่เหี่ยวครับคันเฮาใส่ถุง นะเอาว่าแล้วไม่ ช้าครับไม่ต้องรอรีรอครับเราเก็บมันจะค่ำมืดสักก่อนมันจะบ่ได้พอ มันจะบ่ได้พอ เป็นประมาณนี้นะครับเราเก็บเสียนออกให้เบิดครับ
แม่คะไม่มีโทรศัพท์พ่อ
นี่ก็คือผักขี้เขียดครับมาเราก็เก็บต่อไปครับมา
เขียด
แม่นบ่ต้นขี้เขียดบ่น้องเก็บถูกบ่เอาเก็บขึ้นมาลูก งานไหนดูสิโชว์ดิ โชว์ท่านผู้ชมสิ
ท่านผู้ชม
ผักขี้เขียดครับ ผักให้ไก่ครับไปแกงไปลวกกับแจ่ว แม่นบ่น้องอิน
แมน
แม่นนะแม่นบ่เดี๋ยวแม่เบิ่ง ในมือน้องด้วยแม่น โอ้ถูกต้องเลยนี่เป็นเม็ด ดอกคือพอว่าเลยโอ้เล็บน้องคือยาวแท้วะต้องไปตัดเล็บอยู่บ้านซะแล้ว พอแล้วค่ะผักขี้เขียดโอ้โหพุ่นน่ะเป็นด่างเป็นด่างเลยน้องอิน
นี่เด้ดังนะ
น่ะน้องอินเก็บเอา ให้นี่หลาย
ให้นี่หลายก็นี่
พาน้องอินมาชมทุ่งนะคะมาเก็บผักขี้เขียด ผักให้ไก่นะคะ
นี่ค่ะครับ ผักขี้เขียดเอาไปให้เต่าครับ
เต่าไม่ได้กินบ่ลูก
ครับหลังจากที่เฮาย่างหาอยู่จากประมาณ15นาทีครับมาพออยู่ไฮของ หน้าของพ่อตามนนะครับเนาะ เฮาว่าพอเวิ้งนึงครับก็ถือว่าหลายอยู่ อนาคตก็ถือว่าแก่เนาะแต่ว่ามันก็ถือว่าแก่แน่บ่แก่แน่ครับกลางเก่ากลางแก่เพราะว่ามันถือแดด มันก็เลยเป็นสีอย่างสีครับอันนี้ก็ถือว่าด่างแง่อยู่เนาะเบิ้งให้เบิ้งอ่ะ ด่างนี่ครับนี่เห็นบ่ต่อไปนี่ด่างนึง นั่นด่างนึงครับ ต่อไปก็จุ่มนึงมาพี่ก็จุ่มนึงครับพี่ เป็นด่างเป็นด่างครับข้างหลังนี่หลังกูผ้ายางมาพุ่น เต็มอยู่พุ่นนะครับก็สิพ่อได้กินอยู่นะครับมื้อนี้ พ่อได้กินได้อยากอยู่ ผู้ฟ้าก็เก็บได้ ประมาณนี้ครับ ผู้ลุงก็ได้ประมาณนี้ครับ อันนี้เขาเก็บไปเขาไปล้างออกดีๆเขาก็มัดถุง มัดถุงดีๆครับใส่ตู้เย็นได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์ครับสดชื่นด้วยเก่าครับบ่มีเหี่ยวบ่มีเปียครับผักกันกินได้ด่วน เขียวขึ้นพร้อมนี่ครับ เขียวขึ้นพร้อมลองเฮ็ดเบิ่งแล้ว กินเป็นผักสดก็ได้ สิกินเป็น
ถ้ามาบ้านเรามีตู้เย็นไหม
เฮ็ดเป็นอ้อมเป็นลวกก็ได้ครับแล้วแต่ผู้มักครับคันผู้เขียวบ่ดีแน่ก็เด็ดเอาแต่ยอดแต่ปลายมัน คันผู้เขียวดีคือผมนี่ก็ปาดเอาเลยเลยครับปาดเอาเลยปาด คาขอมือคาขอมือใส่แกงแกงยำกินครับยำกินน้ำนัวมันเนาะ เดี๋ยวแต่ว่ามือได้แกงก็สิเฮ็ดให้เบิ่งดอกแต่ว่ามื้อนี้ขออนุญาตเก็บก่อนเพราะว่าตะเวนตกดินแล้วมันสิมืดก่อนเนาะหินก็เริ่มตอมตาแล้ว โอเคครับ เก็บต่อไป อีกประมาณ10 นาทีก็พอเนาะ อ้าวเก็บเฮา
ผักขี้เขียดนางบักใหญ่เลย
ขันได้คือจังซี่ครับ ได้10 ด่างกับพ่อแกงครับเห็นบ่ ย่างหาไปหามากับพ่อครับ นี่บ่ครับพูดด่างนึง ซึ่งนี่ถือว่าอ่อนดีอยู่ครับนี่ครับถือว่าอ่อนดีอยู่ เบิ่งสีสันมันแล้วนะครับเนาะ มื้อนี้เขาบ่ได้เอา มีดมาครับเขาก็ลวกเอา นะครับลวกเอาสั้นออกครับได้จังสีล่างง่ายครับ ได้เป็นด่างยังไงมันล่างง่ายเขาก็จับ หากสั้นเลย จับหากมันแกงน้ำครับสั้นออกนั่นก็ อันนี้ก็ จุ่มมือนึงกันเห็นมือนึงกัน ใหญ่ๆนะครับ มี3ต้นครับ3ต้นเบิด
ว้าวของงามๆเลย
3 ต้นครับ
ด่างนี้
3ต้นจุ่มนี้วู้ ได้ยังสี่นี่ข้าวเดียวกัน ก็กินครับ ว่ากสิพ่อสำนีก่อนเพราะว่ามันมืดแล้ว พออยู่พอกินเนาะหาอยู่ หาอยู่หากินครับเฮาบ่ได้หาขายให้ผู้ใด
ฝากเท่าแม่
ฝากสแม่ครับ
ขาย
ฝากญา โอเคนี่ถือว่าหลายแล้วบ่ว่ายับยัง
ฝากกดติดตาม
ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าตะเวนตกดินแล้วนะครับคุณพาเพลินครับวันนี้พาเลาะทุ่งหาผักขี้เขียดครับ โอเคเดี๋ยวมือแกงสีเฮ็ดสู้กินว่ามันเฮ็ดกินยังไงแกงผักขี้เขียดเนาะโอเคครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
ล่ามาดิครับ
ลากไปไหนมาน่ะ
ก็ไปล่ามาไง
มาครับภาคต่อครับ
เดียวนี่แหละ
เมื่อนั้นเราไปเก็บผักขี้เกียจมาครับเมื่อวานนี่ผักขี้เกียจเขาได้เก็บมาได้เมื่อนั้นเขาแกงเรียบร้อยแล้ว
ของจริง
แกงไม่ได้แกงหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับแกงไม่ เกียจครับอันนี้เขาใส่เอสซีหลายมีทั้งบักอื้อครับบักอื้อหน่อย มัน
นะเนี่ย
ผักขี้เกียจเขาก็
ถามเลยนะเนี่ย
ล่างกันดีครับ ตัดเลยผม
อย่าเพิ่ง
สูตรผมคือตัดเลย
เอาสาม
ตัดแล้วก็นี่ครับอันนี้ก็จะเขาจะคุยเอา เนี่ยผักขี้เกียจครับแกงออกมาทีละต่างทีละรสชาติก็สิออก ขมๆอำลำหวานๆน้อยๆนะหรือขมขี้เพี้ยนี่ละ แซ่บครับ
แก้วพันปี
เดี๋ยวต้องซดน้ำ มันเยอะหน่อย อันนี้เขาแกงที่กุ้งครับกุ้งแห้งคือเหมือนผมว่า เหมือนมาจะแกงที่กุ้งแห้งเนาะกุ้งแห้ง มันฟินมากครับมันสุดยอดมากเลย สำหรับคนกินขมๆมักกินขม กับผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อน เพิ่งจะมักกับผักขี้เกียจเนี่ย เป็นผักที่หากินได้ ปีเฮีย หลังจากเก็บเกี่ยวเขาออกแล้วครับในหน้าเขามันสิออกกันมันเก็บได้หน่อยเป็นพัมที่หุ่นโอ้ยกินง่ายอันนั้นละลายในปากไม่ละลายในมือแต่อันนี้ครับ ละลายเพราะฟันกรามโดยตรงครับอันนี้นะเราต้องเคี้ยวแบบ ใช้ ใส่ฟันกรามที่แข็งแรงอะนะรุ่นบุญละฮิปโปโปติมัสบุญละ ในการเคี้ยวในการยำ ตัวครับเยี่ยมครับมา มาเลยนะครับมากินข้าวเช้าร่วมกันกินข้าวเช้าประมาณจักแบบเพี้ยน มาเด้อมื้อนี้เด้อ